สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอน ลดไซส์กางเกงยีนตัวนี้นะคะ กางเกงยีนตัวนี้นะคะเอวสามสิบสองสะโพกสี่สิบเอ็ดนะคะต้นขายี่สิบเจ็ด เราจะลดให้ได้เอว ยี่สิบเก้าจุดห้า นะคะสะโพกสามสิบแปดต้นขา ยี่สิบสี่จุดห้า นะคะ เริ่มแรกล้องงานออกเป็นชิ้นก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาดูกันที่ชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้าเริ่มแรกเราก็ต้องหาเส้นเป้านะคะ อันนี้เราต้องมีพื้นฐานการทำแพทเทิร์นกางเกงมาบ้างนะคะเราถึงจะทำแบบนี้ได้นะ เริ่มแรกก็ขีดเส้นเป้าก่อนเลยนะคะเส้นเป้า ใช้ไม้บรรทัดตีนะคะ จากเส้นเป้านะคะวัดขึ้น หกจุดห้า เซนนะคะเป็นเส้นสะโพก มาดูกันที่เอวนะคะเราจะวัดเอวจากด้านข้างออกมาสิบแปดเซนนะคะ แล้วเราก็จะตี เฉียงลงมาตามรูปทรงของผ้าส่วนเกินที่เราจะตัดทิ้งนะคะ จากนั้นเราก็จะมาดูกันที่เป้ายื่นนะคะ เป้ายื่นนี้ชิ้นหน้าเราจะใช้ที่ สามจุดห้า เซนนะคะ สะโพกหน้านะคะสะโพกของชิ้นหน้าอยู่ที่ ยี่สิบสาม เซนนะคะ ตรงใต้ขานี้เราก็จะตัดทิ้งตามรูปทรงเขานะคะ ตรงนี้นะคะ ยี่สิบสาม เซน เหลือตะเข็บไว้เย็บพอประมาณนะคะ จากนั้นก็ตัดเจียงนะคะเราก็จะได้ชิ้นหน้าแล้วนะคะ จากนั้นมาดูกันที่ชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหลังนี้ก็เหมือนเดิมนะคะหาเส้นเป้าก่อนอันดับแรกนะคะ ชิ้นหน้าเราวัดลงมาจากด้านข้างเท่าไหร่ชิ้นหลังก็วัดเท่ากันนะคะแล้วเราก็ขีดไปหาเส้นเป้านะคะ จากนั้นเราก็วัดขึ้นเหมือนเดิมนะคะ หกจุดห้า เซนเป็นเส้นสะโพกจากนั้นนะคะอันนี้ช่วงเอวด้านบนเราจะแทบไม่ได้ตัดผ้าทิ้งเลยนะคะชิ้นหลัง แต่เราจะมาดูช่วงสะโพกเขาเนี่ยเราต้องเฉลี่ยนะคะเฉลี่ยสองฝั่ง ก็จะออกมาในลักษณะที่เราขีดไว้นี่นะคะ ตรงสะโพกนี้เราจะใช้ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า เซนนะคะ แล้วเราก็จะใช้ไม้บรรทัดตี ในลักษณะนี้นะคะ เป้ายื่นนี้อยู่ที่แปดเซนนะคะ การยื่นเป้านะคะเราจะดูที่รอบต้นขาเป็นหลักนะคะ อันนี้คือเราคำนวณมาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ทำการโค้งตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ตัดแต่งนะ อันนี้ตรงเอวของชิ้นหลังนะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบ เซน สะโพก ยี่สิบห้าจุดห้า นะคะ จากนั้นเราก็จะมาดูกันที่ ต้นขานะคะ ให้เราวัดสอบ ต้นขาจริงนะคะ ยี่สิบสอง อันนี้เราจะบวกรวมนะคะ ก็นับออกมา เท่ากับว่าตัวนี้เราจะบวกรวมอยู่ที่ประมาณ สองนิ้วครึ่งนะคะ ต้นขาอยู่ที่ ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ จากนั้นเราก็เอา ชิ้นหลังมาเย็บประกบกัน ทำการโค้งสามเส้นนะคะ อันนี้เราจะไม่ไม่ห่อเหมือนเดิมนะคะ เราจะการทำการโค้งเปลือยเลย โค้งสามเส้นของชิ้นหน้าด้วยนะคะ การลดไซส์แบบนี้นะคะ เราต้องมีพื้นฐานของการทำแพทเทิร์นเบื้องต้นมาด้วยนะคะ ไม่งั้นเราก็จะไปต่อไม่ได้นะคะ จากนั้นก็ทำการทับ คิ้วนะคะ สองเข็ม จากนั้นเราก็จะมาทำการประกบซิปนะคะ การประกบซิปเราจะต้องเอาก้นซิปไว้ที่ เส้นสะโพกนะคะ เริ่มแรกเราก็วางซิปใส่สาบก่อนเลย ตรงนี้จะต้องพอดีกันนะคะ พอดีแนวของ รอยเย็บเดิมเขานะคะ จำไว้นะคะ การติดซิปนะคะ ก้นซิปจะต้องอยู่ตรงเส้นสะโพกนะคะ และเวลาที่ งานออกมาซิปความยาวซิปอะไรเราก็จะออกมาพอดีนะคะ กับความสูงของเอวนะคะ เวลาเรานุ่งมันจะได้นุ่งง่ายนะคะ ไม่ติดสะโพก ถ้าคนทำเอวสูงแต่ใส่ซิปสั้น เวลาเรานุ่งมันจะขึ้นสะโพกไม่ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะทำการ โค้งซิปนะคะ ความกว้างอันนี้เราจะใช้อยู่ประมาณสามเซนนะคะ ความกว้างก็อยู่ที่คนออกแบบเหมือนเดิมนะคะ หรือว่าเราจะเอาขนาดเดิมตอนที่เราเลาะออกที่แรกก็ได้ การโค้งซิปไอการประกบซิปยีนนะคะเราจะโค้งซิปก่อนข้างหนึ่งก่อนนะคะ ยกก้นซิปขึ้นข้างหนึ่งนะคะไม่งั้นเวลาที่เราโค้งเสร็จเราจะ ไปตำแหน่งต่อไปไม่ได้นะคะ วิ่งเข็มคู่นะคะ จากนั้นก็เอาสาบมาวางนะคะ วางริมซิปให้พอดี วางก้นซิปให้พอดีนะคะ ส่วนเกินด้านบนตัดทิ้งได้นะคะ ส่วนก้นนะคะ ส่วนใต้เป้า ของชิ้นหน้า จากนั้นก็ทำการทับคิ้ว ทับขึ้นมาจากรอยโค้งประมาณ สองสาม เข็มนะคะ ต่อใต้เป้านะคะ วิ่งสักสองรอบก็ได้นะคะกันแตก เข้าข้างสองฝั่ง ทำการโค้งสามเส้นนะคะ โค้งใต้เป้าด้วยนะคะ จากนั้นเราจะ ทับคิ้วด้านข้างนะคะเอาแค่ตรงปากกระเป๋า ราคางานแก้นะคะเริ่มต้นได้ตั้งแต่หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบหรือสองร้อยบาทก็ อยู่ที่ความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันนะคะ เข็มที่ใช้เย็บยีนนะคะเราใช้เข็มเบอร์สิบสี่นะคะใช้ด้ายยีนด้ายยีนมีขายทั่วไปนะคะ เย็บยึด ก้นซิปนะคะ จากนั้นเราก็จะเย็บล็อก หัวซิปด้านหนึ่งไว้นะคะกันเวลาที่เรารูดซิปจะได้ไม่หลุด เพราะว่าเราจะตัดหัวนะ มาดูกันที่ขอบนะคะ ตัดต่อขอบใต้ป้ายหนังนะคะ ทำการล้อด้ายด้านบนออกก่อน แล้วก็วัดสอบเอวกางเกงกับเอวที่เราจะตัดนะคะ ให้มันพอดีกัน ตรงนี้นะคะกับเอวต้องพอดีกันนะคะ ขอบส่วนเกินตัดทิ้งนะคะ เหลือไว้พอประมาณ จากนั้นก็ทับคิ้วด้านบน จากนั้นเราก็ทำการเข้าขอบนะ เราจะ ใช้วิธีแบบนี้เลยนะคะ อมเย็บเลย แต่ตรงหัวซิปที่เราตัดเราจะต้องค่อยๆหมุนนะคะ ไม่งั้น เข็มจะหักนะคะ เรายังไม่เหยียบนะ ให้เลยหัวซิปมาก่อนนะคะ จากนั้นก็ทำการ เย็บอมขอบได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้เราต้องเฉลี่ยผ้าดีๆนะคะ ไม่งั้นขอบมันจะไม่สวย ทำการเย็บหูกลับให้เหมือนเดิมนะคะ ติดป้ายกลับให้เหมือนเดิมนะคะ ก็ออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ได้กางเกง สะโพกสามสิบแปดนะคะ เอว ยี่สิบเก้าจุดห้า ต้นขา ยี่สิบสี่จุดห้า เรียบร้อยแล้วนะคะ ย้ำนะคะ คนที่จะทำแบบนี้ได้ต้องมีพื้นฐานการทำแพทเทิร์นกางเกงมาบ้างนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆอยากให้สอนวิธีทำก็แจ้งมาได้นะคะ